สวัสดีครับ กลับมากันอีกครั้งนะครับ กับช่อง SukSomJai Channel ครับ คลิปนี้ เราจะพามาเล่น Shopee Candy ด่านที่ 106 นะครับ ยาวไปจนถึง 110 เลยนะ 5 ด่านกันครับ ยาวๆจัดไป 22 บล็อกใสกับ 6 บล็อกทึบที่ต้องการให้มา 28 มุมนะครับด่านนี้ มีกระดึบกระดึบข้างล่างด้วยนะครับทำลายกระดึบกระดึบก่อนเลย ไม่ต้องพูดกันมากหมั่นไส้มัน มองหาที่พิเศษนะครับ แล้วก็ทำลาย candy ที่มีไม้กั้นก่อน ดูกระดึบกระดึบมันห้าวหาญมากนะครับไอตัวกระดึบเนี่ย ระเบิดจงมา จัดเลย
สุดๆไปเลยอะ
ตอนนี้เราเหลืออีก7บล็อกใส่นะครับ กระโดดจ้องมา
ดีงาม เลิศอะ
รุ่นกงจากหลักสีดีกว่าครับ ระเบิดดีกว่า เหลือแค่1บล็อกใส่นะครับ ต้องหา ไอเทมปลาซะแล้ว ผ่านด่านไปไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ยาวกันไปด่านนี้ ด่านที่ 107 ไปเลยครับ จัดไป ด่านนี้2บล็อกใสนะครับ กับ 45 สีน้ำเงิน ความยากน่าจะอยู่ที่สีน้ำเงินนะครับ2บล็อกใสที่อยู่ กรอบด้านนอก ใช้จรวดทำลายได้นะครับ
สุดยอด เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
ความยากน่าจะสีน้ำเงินนี่แหละ เอื้อ เก็บได้เก็บนะครับสีน้ำเงิน เก็บได้เก็บ
เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ
เหลืออีก10สีน้ำเงินนะครับ
ดีงาม
กระหน่ำชัมเมอร์เชลเลยครับ เหลือแค่หนึ่งนะครับแล้วก็ผ่านด่านนี้ไปแล้ว
ดีงาม
ถือว่าไม่ยากนะครับด่านที่107ไปต่อครับยาวไป108นะครับ ด่านนี้4ลูกกลิ้งสีน้ำตาลกับ27บล็อกใส่ให้มา25มูฟ มองหาไอเทมพิเศษก่อนนะครับเผื่อมี จะรวดจัดไปไอเทมพิเศษด้วยแล้วก็ได้ ทำลาย candy ที่มีไม้กั้นด้วยครับ
เลิศอ่ะ
ไอเทมปลาจัดมา ระเบิดจัดมา
เลิศอ่ะ เหลือเชื่อ สุดยอด
ใจเย็นๆนะครับ จะรวดจัดมา
เลิศอ่ะ ดีงาม เลิศอ่ะ
คงจะกักสีมาแล้ว
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
อ๋อ ยังไม่ได้ใช้กงจักรหลากสีเลยครับนี่อยากใช้กงจักรหลากสีก่อน เอา มิกกระจรวดดีกว่าครับ อือหือ อือหือปิดท้ายได้สวยงามนะครับ
สุดๆไปเลยอะ
มาครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อ้าวด่านที่เท่าไหร่วะ109นะครับเมื่อกี้108โอเค มาครับด่านนี้24บล็อกใส่กับ16บล็อกทึบให้มา25มูฟ ทำลาย candy ที่มีไม้กั้นก่อนนะครับ ถ้าทำได้
เลิศอะ
อือหือ
งาม
ผ่านไป13มูฟแล้วนะครับ เอ้ยเหลือ13มูฟแล้ว ยังไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่
เลิศอะ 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 ดีงาม เลิศอะ เลิศอะ
ติดอีกทีแล้วนะครับ ด่านนี้ ต้องขอเบิ้ลนะครับ ด่านที่109ขอเบิ้ลสักรอบ
ดีงาม
เริ่มเห็นความยากขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ด่าน ยิ่งสูงมากก็ยิ่งเริ่มยากขึ้น
เหลือเชื่อ สุดๆไปเลยอะ สุดยอด เลิศอะ เหลือเชื่อ ดีงาม
ความยากที่สุดน่าจะเป็น บล็อกใสที่อยู่ตรงยอดนี่แหละครับ ซึ่งเราทำอะไรไม่ได้เลย เหลือแค่2บล็อกใส
เหลือเชื่อ
ติดอีกแค่1เหมือนเดิมนะครับ ขอเบิ้ลอีกรอบนะครับ ด่านนี้ต้องผ่านไปให้ได้นะครับ มันอยู่ในชุดคอมโบของเรา5ด่านผ่านทีเดียวนะครับ
ดีงาม
ระเบิดจงมา จรวดจงมา จรวดจงมา
เลิศอ่ะ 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 เลิศอ่ะ
7 มูฟครับ
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
เรียบร้อยไปแล้วนะครับ
สุดๆไปเลยอ่ะ
เกือบจะไม่รอดอีกรอบเหมือนกัน <laughs> ยาวไปนะครับด่านนี้ด่าน109
เลิศอ่ะ
ไปเจอกันด่าน110กันเลยนะครับผมด่าน110จัดไป เอาใจช่วยกันด้วยนะครับ
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ สุดยอด ดีงาม ดีงาม
บอกพี่เรา
เลิศอ่ะ
อยากได้
ดีงาม
มันมาอีกแล้วกระดึบกระดึบมันมาอีกแล้ว เรียบร้อยนะครับ
ดีงาม
โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปนี้ 5 ด่านไปแล้วนะครับ จัดไปเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม